สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนนะครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มของพวกเรานะครับ ช่วงนี้ช่วงเวลานี้ใช่ไหม ใครมีปัญหาเรื่องยุงเรื่องแมลงวันบ้างใช่ไหม จุดยาไล่ก็แล้วทำอุปกรณ์การไล่ก็แล้ว ไล่แล้วกลับมาคืน ไล่แล้วกลับมาคืน เห็นไหมในบ้านในห้องอย่างเงี้ยเยอะมากๆนะครับ ถ้ามันไล่แล้วมันกลับมาคืน ลองมาทำวิธีการดักดูไหม เราจะทำวิธีการดักยุงด้วยเจ้าตัวนี้ นี่มาดู ตำยาพาราก่อนนะเพื่อนๆเติมน้ำแช่ไว้ก่อนให้ยาพาราละลายก่อน ขั้นตอนต่อไปนะครับ ใช้ตัวนี้น้ำตาลทรายละลายลงไปกับยาพาราเลย นิดเดียวพอ กลัวมดจะขึ้นน้ำตาล ให้เพื่อนใช้สิ่งนี้ น้ำส้มสายชูเพื่อป้องกันมด เพื่อนๆจะเลือกวางไว้บริเวณในบ้านนะครับ วางไว้ข้างล่างเตาแก๊สอย่างนี้ก็ได้ใครอยากเห็นวิธีการทำที่ดักแมลงวันไหม เนี่ยนะครับ